And he grabs the rebound with ease.
ผมเปิดอาติมา ฮะจังหวะนี้ขึ้นทับเลยฮะไปรอใต้แป้นได้เลยฮะโอ้โหยานิสยังกระเด็นไปนอก
Failed the tomahawk dunk.
สนาม ยานิสบอกว่ายอมไม่เอาละดูนะ ไม่เอาไม่เอาแล้วฮะแหยงเลย ขึ้น มาแล้วห่วงสั่นไปดิ
The rim.
เอาจ้า OverTopup โปรดีมากๆฮะของดีต้องบอกต่อนะครับผมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยฮะทักไปที่ร้านเลยเติมได้เลยฮะร้านนี้ดีจริงอย่าลืมฮะ OverTopup ฮะ ข้างในอันนี้เทยยังอีกแล้วเหรอเจอแอนแอนนะ C C cat แมว เจอละมุดเหรอ เจอละมุดต้องเอาเลบอนไป <laughs> อะไรนะละมุดพิมพ์ให้พิมพ์อีกที ให้พิมพ์อีกทีหนึ่งอะไรแน่ๆนะอะไรแน่ๆนะ ให้พิมพ์อีกทีหนึ่งละมุด กดแอนแมนมามันพิมพ์โดนแน่พี่เปลี่ยนเป็นเลบอนมาฮะ โชว์ได้ติดฝาผนังเลย เดี๋ยวก็รู้ใครโดนนะ
Welcome to another exciting matchup in NBA Infinite.
อ๋อแฮร์รี่ใช้ไอ้นี่ยิงเหรอ
The offense is moving up the court.
ใช้จิตสัมผัสในการยิงเอาแล้วขึ้น ดังอัดหน้าเลยฮะอะไร
That was a successful
ฮะอย่าขวางทางผมเธอยังฮะ
first score of the game.
ข้างในเขารุ่นใหญ่เขาเล่นกันออกไปข้างนอกไป
He passes.
เฮ้ยอะไรวะคือเลื่อน เฮ้ย เต็มมือโอ้โหแล้วเจอ
AD with Big D on that chase down block.
Prince of Pursuit ฮะ จาก AD ฮะจากวอร์เดนฟรอปฮะ แล้วขึ้นทับโอ้โห
Good ball movement makes scoring easy.
เกะกะเกิน เทยัง เดี๋ยวก็บาดเจ็บสาหัสหรอก อย่าขวางทางเลยบอลได้ไหมขอร้องไปไหนไปไหนฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยพื้นลื่น
That quick crossover took the defender's ankle.
นะ โอเค ไม่ลงฮะเรบอล
He grabs the rebound with ease.
rebound มาจังหวะนี้ส่งให้ไอตันฮะแล้วชนไปล้มไปหนึ่งแล้วหมุนตัว 360 องศาห่วงสั่น
Perfect vision.
ไปดิ
Nice assist. Great teamwork.
ตบหน่อยข้างนู้นตบหน่อยเอาหน่อยหน่อยวัยรุ่น
He passes.
ไปรอใต้แป้นเลยยานิสกับ เชททอมเกรน
Nice pick and roll.
ไม่ล้มไม่ล้มอุ้ยอุ้ยโดนสกรีนแล้ว โดน AD ไหม
He makes the pass after faking the shot.
ไม่เข็ดไม่เข็ดไม่เข็ด
There's only a few seconds remaining.
ซับ
Beautiful fadeaway right into the hoop.
พี่นึกว่าสวิปยาวเลยพี่ปิดได้ไอ AD ไอยานิสอะพี่ขี้เกียจปิดไอเทรยังอะ เมื่อย แล้วสับ3คะแนน 2 คะแนน
Anthony Davis hits the shot for 2 points.
เหรออ๋อ 2 คะแนนนึกว่า3 เหลือเวลา2 นาทีนะครับช็อตเกมพลิกยังมีให้เห็นได้แบบเรื่อยๆครับเวลาเหลือเยอะครับ
He passes.
ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเคาะอย่าล้มเอดีขาแข็งไว้บอ ยืนไว้ตรงนั้นแหละอย่าให้
He fakes the shot and passes.
ล้มอย่างเดียวพอพี่ซ้อนข้างในให้ <laughs> ถ้าล้มเดี๋ยวพี่ไปซ้อนให้ตัวพี่วิ่งเร็ว มาเลย รอ
This game went down. He makes a quick step,
แค่นั้นแหละ ได้อยู่อย่างเงี้ยดี
a forced shot, and he grabs the rebound with ease.
ได้เลย ผมเปิดอาติมา ฮะจังหวะนี้ขึ้นทับเลยฮะไป รอใต้แป้นได้เลยฮะโอ้โหยานิสยังกระเด็นไปนอกสนาม
That was a well-executed tomahawk dunk.
ยานิสบอกว่ายอมไม่เอาละดูนะ ไม่เอาโอ้โหไม่เอานะฮะแหยงเลย โดนขึ้นทับจนแหยงเลยฮะจังหวะนี้ ยานิสบอกว่าวันนี้ผมไม่พร้อมมาไม่พร้อม
That was a successful pick and roll right there.
อย่าเล่น แรงอย่าเล่นแรง ปกติพร้อมปะทะตลอดนะแต่ไม่ใช่วันนี้
That quick crossover took the defenders.
โอเค เฮ้ยได้ว่ะโอ้แล้วตูดปลิกเทยังว่ะมา
Not a good shot. The offense is moving up the court.
แล้วผมชนล้มไปหนึ่งแล้วจ้ำชูด เลย
Great pass.
โอเค
Perfect vision. Nice assist. Great teamwork.
ยานิสแยกไปขอ alley-oop ให้หน่อยขอ1-1ขอเป็น isolation นะ เพื่อนขอ isolation นะยานิส
That three-pointer landed like a bomb.
เทยังบอกขอ 1-1 ฮะสองคนโดนซ้อน สู้ไม่ไหว ยานิสมันสกรีนตัวมันไม่ค่อยใหญ่ เฮ้ยแล้ววอ มาฮะแล้วปาบอลอัดมือฝ่ายตรงข้ามส่งให้เพื่อนไปนะครับวอร์เดนป๊อปฮะแล้วขึ้นเลยฮะรอปั๊บแล้วขึ้นอยู่ดีฮะแล้วไม่มีใครอยู่ส่งปาบอลอัดมือฝ่ายตรงข้ามส่งให้เอดีแล้วเอดีพยายามจะไปปาบอลอีกนะครับผมแต่ว่าปาไม่โดนฝ่ายตรงข้ามเอามือหลบ
Looks like it's a no-scoring zone. Oh, he hijacked that shot. What a block. Davis with the vicious slam.
ทางพี่ใช้ เทคนิคขั้นสูงนะครับใช้การปาบอลอัดมือฝ่ายตรง
Nice pick and roll.
ข้ามเอานะครับผมยานิสฮะเทยังบอกขอเวลาเป็นส่วนตัวฮะ
He passes.
เทยังบอกว่าไม่ต้องมาสกรีนคริสเตียโนโรนัลโดฮะ เพื่อนบอกว่าไม่ต้องสกรีนฮะ
There's only a few seconds remaining.
คริสเตียโนฮะ
They'll need to make a move soon.
แล้วไป ฮะจังหวะนี้ยังไง แล้วหลอกไปปึ๊บปั๊บปั๊บปั๊บแล้วผมกดประกบ ค้าง
He fakes the shot and passes.
คริสเตียโนโรนัลโดฮะ ถ้าอยู่เพื่อนบอกว่าไม่เอาสกรีนแล้วฮะ โดนลุมโดย สุดยอดตัวละคร2ตัวละคร
An amazing tomahawk dunk right there.
AD บวก Lebron James ฮะ เทยังยิงไม่ได้ฮะ นี่ฮะแล้วโดน Lebron James ได้ชนอัดหน้ารัวๆฮะใครตบมาใครตบเก่งเข้ามารอใต้แป้นแค่นั้นแหละ ตบไม่เก่งผมขออนุญาตยัดห่วงผมยืนรอเลยอันแน่รอด้วยเอามาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
Great pass.
เข้ามาเดี๋ยวข้างในโดนนะเว้ย เอาไม่กล้าดังไม่กล้าดัง พี่ให้ยิงเลย
Where was the defense?
อ่ะ
Somebody hit the snooze button.
ลงนะ ลงนะขอโทษ ขอโทษ โทษถ้าไม่รู้กันตรงนี้ชนได้เข้าไปด้านในแล้วปลายปั๊บแล้วส่ง3คะแนนปั้นเลยฮะลูกนี้เรียบร้อย wide open แบบคมๆ ไปเลยฮะ
It hits the rim but doesn't go in.
แล้วไม่ลงอ่ะ ดูพี่เปิดฮาคิราชันนะดูนะลูกตบวายุดูนะ ปึงโอ้ย
Easy points with no covering him.
วันนี้ฮา คิไม่แรงว่ะ วันนี้ฮาคิไม่แรงอะ
The offense is moving up the court.
พยายามใช้ลูกตบวายุอยู่
This game went down to the wire.
บวกฮาคิราชันอุ๊ยเพื่อนโยนฮะแล้วไม่เป็นไรละ
A forced shot and it hits the rim.
บอลได้ขึ้นมาแล้วห่วงสั่นไป ดิ
Easy bucket.
เอาจ้า เฮ้ยเทยังมันก็แม่นนะเนี่ยตัวละครอ่ะเมื่อก่อนพี่เล่นเท ยังมันไม่ค่อยแม่นเว้ย
This game went down to the wire.
เดี๋ยวนี้มันแม่นเนาะโล่งเป็นลงเลย กว่าจะนี้จะ get ไม่ทันแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรถึงยืนแย่งเมื่อกี้ก็แตกอยู่ดีครับเขาเรียกว่าชะตาที่ไม่อ่านเรื่องฮะ เรียบร้อยฮะ
ทำลายล้าง Channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆ ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel